ว้าวกลับมาแล้วนะครับกับ Speaker Man ขั้นเทพกับ Boombox นะครับลำโพงสุดเท่ต่างๆนะครับนี่คือร่าง Boombox ขั้นแรกนะครับแล้วก็ถือปืนแล้วก็มีโถส้วมอีกแล้วนี่ก็คือ speaker ตัว big นะครับแล้วก็ Heavy Speaker แล้วก็ตัวนี้ว้าว Boombox ต้องคำสาปนะครับหรือว่าเป็น Boombox ซอมบี้นั่นเองและตัวนี้ก็คือ Titan Speaker พร้อมกับ Titan Speaker ร่างอัปเกรดโอ้ดูสิเพื่อนๆชอบตัวไหนนะครับคอมเมนต์บอกกันได้นะครับนี่เจ้าหมีชอบตัวไหน
ไม่ชอบสักตัว
เอา เดี๋ยวนะ
ไม่ชอบตัวเนี้ยใช่ไหมตัวเนี้ย
ได้
ตัวเนี้ยตัวเนี้ย
เอาเดี๋ยว <laughs> นี่เรามาทำ challenge speaker ขั้นเทพนะนี่มันอะไรเนี่ย <laughs>
บอกว่าชอบตัวนี้ตัวด้วยนะพวกนั้นน่ะไม่ชอบสักตัวนี่ถามแฟนคลับเลยดีกว่าชอบตัวไหนมากที่สุดระหว่างไอ้ตัวพวกเนี้ยทั้งหลายไอ้พวกเนี้ย
นี่ ตัวนี้เหรอ ว่า
กับตัวเนี้ย
กับตัวนี้ใช่ปะอ่ะเพื่อนๆคอมเมนต์มาบอกว่าชอบตัวนี้หรือเปล่าโอ้ย
ใช่ ชอบตัวไหนมากที่สุดชอบไหนชอบไหนชอบตัวไหน
โอ้เจ้าหมีอะไรเนี่ย
ไอ้แฟนคลับทักมาเลย
อ่ะแฟนคลับทักไปนะเดี๋ยวเจ้าหมีไปกดหัวใจให้แล้วกันนะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูร่าง speaker ขั้นเทพกับ Boombox ขั้นเทพกันนะครับว่าตัวไหนจะโหดสุดนะครับไปดูกันเลย อ่ะมาเริ่มจากตัวแรกกันดีกว่านี่ก็คือ Boombox นะครับไม่มีอาวุธอะไรเลยมาสู้กับตัวโจรตัวนี้นะครับผ้าคลุมใส่หน้าอยู่อ่ะนี่เจ้า Boombox จัดการมันสิเจ้าโมงตัวนี้อ่ะเอาเลย
นี่เจ้าบุ้งจัดการบุ้งบอกเร็วเร็วบุ้ง
ไปแล้ว อุ้ยระเบิดเจ้าโมงปล่อยระเบิดมา
บุ้งนี่แหละบุ้งระเบิดนี่บอกให้มีระเบิดแต่มีระเบิดนั่นไงตุ้ม
โอ้โห อุ้ยมันปล่อยระเบิดได้เอา
ปล่อยระเบิดแต่ตัวเองตายไหน
ไปตรงนั้นทำไมอ่ะ
ยังไม่ตายเหรอยังไม่ตาย
ยังไม่ตาย
ยังไม่ตายโอ้โหปล่อยระเบิดด้วยมา
ปล่อยระเบิด เตะเตะ
ไอ้ แกเขาอยากจะไปสู้มุมนู้นกันแหละเนาะนี่ไปไกลๆดิ
ตูม เอาเดี๋ยว
เดี๋ยว
เอา Boombox โดนระเบิดตายเลยอ่ะ โอ้เจ้านี่
ถ่ายศพทันไหมเจ้าต่อตะบิโดฮะเมื่อกี้ถ่ายศพทันไหม
ทันแล้วก็ถ่ายเห็นผู้หญิงคนนี้ <laughs> ตายต่อหน้าผู้หญิง
ฝากลูกเมียข้าด้วย
เอางี้ ไอ้พวกเนี้ยไม่ต้องถ่ายไปเยอะถ่าย
ฮะ ถ่ายได้เยอะๆใช่ไหม
ซีถ่ายเยอะๆได้
<laughs> โอเคไปดูตัวต่อไปดีกว่าโอ้โหโหดมากเลยเจ้าโมงนี่
ดูตัวต่อไปดีกว่าดู
เอาละเจ้า Boombox มาแก้แค้นแล้วโดยการใช้ปืนนี้จัดการกับ skibidi ส่วน skibidi ตัวใหม่ก็คือปืน sniper หรือ AWP นั่นเองเจ้าหมีคิดว่าใครจะชนะเนี่ยตานี้เนี่ย
ถ้าคิดว่าใครจะชนะคอมเมนต์กันมาเลยอะ
มาดูกันว่าเจ้า skibidi ตัวนี้จะสู้ Boombox ได้ไหมมาเริ่มเลย ฟิวยิงกันแล้วยิงกันแล้วโอ้โหเอาเดี๋ยวขึ้นบนฟ้า
เริ่มเลยเริ่ม ตีเลย ไหน
ขึ้นบนฟ้าฮืบแล้วลงมา
โอ้ขึ้นบนฟ้านั่นมันอะไรอะอะไรขึ้นบนฟ้าฮะ
ชึบ นี่ ยิงไปยิงยิงชึบชึบเฮ้ยปึ๊บยิงด้วย
ไหน
sniper ฟึบมา
โอ้โห
ดวลกันแล้วเอาหัวโขกสับไปหนึ่งทีแล้วยิงด้วย sniper
เดี๋ยวไป
กระโดดถอยมาตั้งหลักและดวลกันด้วยกระสุนปืนนัดสุดท้าย ใครจะอยู่ใครจะไปเราจะได้รู้กัน One shot one kill.
ตายต่อหน้าผู้หญิงอีกแล้วเจ้า Boombox โอ้โห
ตายต่อหน้าผู้หญิงอีกแล้วเป็นอะไรกับตรงนี้นักหนาเนี่ยฮะ
นั่นน่ะสิ
มาตายตรงนี้บ่อยๆเนี่ย
แสดงว่าตรงนี้เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์แน่เลยเจ้าหมี
เอ๊ะ นี่พอมีแขกรับเชิญนี่แขกรับเชิญหน่อยพวกแกนี่หมายพวกแกเนี่ย
<laughs> ตัวต่อมานี่คือ Boombox ขี่โถส้วมนะครับโอ้โหยานพาหนะเท่สุดๆไปเลยและส่วนอีกตัวก็คือโอบากาเจอกันอีกแล้วนะเจ้าโอบากาโอ
โอบังกาก โอบังกาก
บังหนู มาดูกันว่าฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายชนะนะไปเลย ปึ๊บชึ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 บ
ไปเลย นี่แน่โอ้เอาพวงมาลัยไล่ตีพวงมาลัยขับหนี
<laughs> พวงมาลัย นี่
ดู
โอ๊บเอาแล้วชึบชึบโอ้โห
นี่แน่ นี่มีแสงด้วยมีแสงเลเซอร์ด้วย
โอ้ยโอ้โห
นี่พวงมาลัยขับหนีเด็กแว้นเด็กแว้น
นี่ เด็กแว้นนะครับดิฟกันใหญ่ปึ๊บโอบากะโอบเอา
เด็กที่ดีนี่แน่ นี่แน่ เด็กแว้นนี่เด็กแว้นหรอเด็กแว้นหรอจะมาสู้โอบังกะได้ยังไงฮะ
ไป เอาละ Speaker Man ออกโรงแล้วมาเลยนี่เจ้า Boombox นี่
ออกโรงนี่คืออะไรออกจากโรงศพเหรอฮะ
คนละโลกันมันกำลังจะบอกว่าเจ้า Boombox ที่ใช้ไม่ได้เลยสู้ไม่ได้ Speaker Man เลยแบบว่ามาออกโรงแทนนะเจ้าหมีแต่ว่าตัวนี้เนี่ยโอ้โหมันขโมยของคนอื่นมา <laughs> ขโมยทีวีลำโพงแล้วก็กล้องแล้วก็ส้วม <laughs> ขโมยมาหมดเลย
ฉันว่ามันไม่ได้ขโมยหรอกมันน่าจะเปิดรับลงจำนำเนี่ยเปิดรับจำนำเข้าใจป่ะ
ฮะ <laughs>
ดู
โอ้
ก็เนี่ยดูดิเนี่ยหัวทีวียังไม่มีตังค์ก็เอามาจำนำกับไอ้เจ้าหมอนี่
นี่ เออ เออ
ลำโพงก็เอามาจำนำกล้องยังเอามาจำนำคิดดูดิโอ้โห
เออฮะ นี่มีกล้องคาเมราด้วยเนี่ยแต่ว่า Speaker เนี่ยบอกว่า
ขอไปจำนำด้วยได้ไหม
<laughs>
นี่แกจะเอาลำโพงไปจำนำอีกคนหนึ่งเหรอฮะ
ไม่แน่ไม่แน่หรือว่ามันจะทวงของคืนก็ไม่รู้อ่ะลองดูแล้วกันไปทวงของคืนเลย
ของคืนก็ต้องจ่ายตังค์ดิไม่ใช่มาทุบกันอย่างนี้
ปึ๊บว้าว อุ้ย อุ้ยบิน <laughs> ขึ้นฟ้า
ไหน
เอาบินไปดูแล้ว อุ้ยมัน warp ได้ มันลอยขึ้นฟ้าแล้ว warp ได้นี่ไง
มันเด็กวิ่งไล่จับเลยเด็กวิ่งไล่จับกันดู
ดู โอ้ยอุ้ยลอยไปอีกแล้วปล่อยแสงจากบนอากาศนะครับ
ปล่อยแสงมาด้วยดูปล่อยแสง
ว้าว ลงมาแล้ว
ดู
ลงมาแล้ว
ยังไง
ฮ
มันืวิ่งไปต่อย
ด จืบปล่อยแสงเอา
โอ้โห
เรียบร้อย
เรียบร้อย
<laughs> โอ้โห นี่เจ้าหมี
ที่ปล่อยแสงทีเดียวตายอะไร
ฉันว่านะเหล่า Boombox กับพวก Speaker ไม่น่าจะชนะพวก Skibidi ได้แน่เลยอ่ะ
ทำไม Skibidi มันโหดจังเลยอ้าวไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่าป่ะ
ตัวต่อมานี่ก็คือ Speaker เฮลิคอปเตอร์ว้าวเจอกับปรสิตเฮลิคอปเตอร์นะครับแร่แร่มาดูว่าครั้งนี้เนี่ยเจ้า Speaker เนี่ยจะกู้หน้าได้ไหมพร้อมแล้วก็ลุยเลย
แล้วจะกู้หน้าได้ไหมครั้งนี้เอาตีกันเลยอ่ะดูบินบน
ว้าว โอ้ยมีเพลงร็อกด้วยเจ้าหมีมันมีเพลงร็อก
บินโฉบ บินโฉบ
เอา
บินโฉบนี่แน่
เรียบร้อยนะครับโอ้ Speaker สามารถกู้หน้าได้นะครับเจ้าหมีว้าว
ว้าว Speaker ลำโพงเฮลิคอปเตอร์ก็ชนะเย้ไหนให้ขอเพลงหน่อยดิขอมันเลยเพลงมาแล้ว
เอาล่ะตัวนี้ก็คือ Boombox ต้องคำสาปนะครับหรือว่าร่างซอมบี้นั่นเองดูสิเห็นโครงกระดูกด้วยของ Boombox นะครับพร้อมกับลิ้นที่น่าสยดสยองมากๆแล้วก็ดูโอ้โหใส่ถุงน่องสีแดงนี่เองเพิ่งเห็นนะเนี่ย
อาจจะเป็นก้อนเนื้อก็ได้นะไม่ใช่ถุงน่อง
อ๋อแบบซอมบี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่
โอ้แต่มาเจอกับตัวนี้น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยเจ้าหมีดูสิคิดว่าใครจะชนะเจ้าหมี
ฉันคิดว่าไอ้โจวิกลจริตตัวนี้น่าจะชนะ
เราไปดูกันว่าซอมบี้หรือว่าเจ้า skibidi จะชนะนะครับพร้อมแล้วเริ่มเลย
ไปเลยระหว่างซอมบี้กับ
ปึ๊บ เจ้า skibidi เจอ
skibidi วิกลจริต ใครจะชนะตีกันเลยนี่แน่ใช้หัวโมงนี่แน่
ฟุบ นี่แน่ อุ้ยฟัน
นี่ฟัน
เรียบร้
ห้าวเหรอโอ้โห
อย ซอมบี้เป็นฝ่ายชนะ
ดู ท่าทางชนะติดกัน2 รอบแล้วโอ้โหแสดงว่าตอนแรกอะลูกน้องมันอะกระจอกแต่พอมาตอนสุดท้ายอะลูกพี่มันโหด
นั่นน่ะสิ มันเหมือนขั้นเทพขึ้นไปเรื่อยๆเนาะตามคอนเซปต์อะใช่ปะ
ใช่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 
เอาล่ะครั้งนี้เราอัปเกรดมาเป็น Titan Speaker นะครับมาเจอกับ skibidi นักดาบนั่นเองนะครับมาดูกันว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับเริ่มได้เลย
เริ่มเลยนี่ระวังดาบเอาเดี๋ยวก่อนบินบินบินเหยียบโอ้โห
โอ้ยบินขึ้นไปแล้ว โอ้โห
นี่บินแล้วก็มีระเบิดด้วย
อลังการสุดๆนะครับต่อย
นี่แน่มีอาวุธแต่ใช้เท้าเหยียบเท้านี่แน่เดินหนี
นักดาบนะครับ กับปืนปึ๊บ ปึ๊บ อุ้ยถอยหลังแล้วก็ต่อย
เดินหนี
ปล่อยบาซูก้าไปทีนึงบินไหมบินไหมวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีแล้วตูมยิงไปสา
เดินหนีแล้วก็ต่อย นี่วิ่งหนีแล้ววิ่งหนีแล้ว นี่แน่ นี่ นี่เหยียบเท้าเหยียบเท้าด้วย
กระทืบ นักดาบก็ฟันไปโอ้ยบินขึ้นไปอีกแล้ว
วิ่งหนี วิ่งหนีกระโดด
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
<laughs> เดี๋ยวเจ้าหมี นี่
ฮะ
บินขึ้นไปแล้วตายเฉยเลยคืออะไรอ่ะ
สงสัยโดนพลังจิตเลยพลังดาบพิรุณพลังดาบแห่งพิรุณแห่งนภาอะไรก็ช่างมันเข้าใจปะ
พลัง โอ้โหมาแล้ว Titan Speaker ร่างอัปเกรดนะครับมาแก้แค้นเจ้านักดาบตัวนี้โอ้มาดูกันว่าดาบใครจะโหดกว่ากันนะครับเจ้าหมีดูสิเท่ไหมล่ะดี
ดูดาบยักษ์ก่อนไอ้นั่นมันมีสี่ดาบก็จริงแต่เนี้ย
ใช่ อ่ะฮะ
รู้จักเปล่าเขาดาบควายอันนี้ก็สปีกเกอร์ดาบควาย
อ๋อ โอ้มาดูกันว่าดาบใครจะโหดกว่ากันนะครับไปเลย
นี่ เอาเลย ดาบใครจะโหดกว่าโอ้มีบินด้วยนี่ไงสปีกเกอร์
โอ้ โห ยิงไม่ใช้ดาบนะครับยิงอย่างเดียว
ดาบยักษ์นี่แน่
ดาบยักษ์แต่ไม่ใช้ดาบโอ้ยฟันไปแล้ว
สปีกเกอร์ดาบยักษ์นี่แน่
ฟันไปแล้วฟันไปแล้ว
นี่ฟันทีเดียว
ตายไปเลย
ตายโอ้โหดีเป็นไงฮะตาย
เจ้าหมี OP สุดๆเลยอ่ะเจ้า Titan Speaker ร่างอัปเกรดเนี่ย
ไอ OP สุดๆเลยไปไงอะเนี่ยนี่เป็นไง
อ๋อ
นี่ Final Fantasy เรียกพี่อะบอกไว้ก่อนเลยดาบอย่างเงี้ย
นั่นน่ะสิโอ้โห โหแล้วมองไปที่แบบก้อนเมฆอันยิ่งใหญ่
ต้องยืนหันหลังให้ศพเข้าใจเปล่าวิถีอนิเมะ
<laughs> พิธีอนิเมะโอ้แล้วยิง
เดี๋ยว
เฮ้ย ไปตัวแล้ว
มาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยเดี๋ยว
นี่
นี่พอ
แน่ปึ๊บ
นี่แน่ นี่แน่
ปึ๊บเตะเตะเตะทีบ
ทีบ ทั้งเข่าทั้งทีบ
เอา
โอ้โห
ก็ยัง OP อยู่นะครับดี
ยัง OP จริงๆเลยสุดยอดไปเลยแฟนคลับทุกคนถ้าชอบทีม Skibidi หรือถ้าเกิดชอบทีม Speaker
ทีมไททันสปีกเกอร์
ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยว่าชอบทีมไหนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องต่อตอปิโดด้วยนะวันนี้เดี๋ยวขอลาไปก่อนแล้วกัน
เย
ลาไปก่อน้
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย